วันนี้เรานัดมาทำอะไรกันน่ะ
เรามารับสัญญากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไง
ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มี แม้จะไกล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มารับสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนค่ะ
จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิ
สัญญาเก็บไว้คนละชุดนะคะ ให้ทางกลุ่มชุดหนึ่งแล้วก็ให้ทางสำนักเลขาไว้ชุดหนึ่งเนาะ ตรวจสอบรายละเอียดของสัญญานะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ก็จะมีรายละเอียดของการชำระแต่ละงวดนะคะ ซึ่งงวดแรกเนาะเราจะชำระกันวันที่ 9 กรกฎาคม 64 นะคะ พอถึงวันกำหนดเราก็ไปที่ธนาคารเลยนะคะ แล้วก็เอาเอกสารใบจ่ายเงินเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็แจ้งที่ทางสำนักงานเลขาด้วยว่าชำระเงินเสร็จแล้วค่ะ ก็ เป็นอันสิ้นสุดนะคะ
ค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่จะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าไหมคะ เผื่อลืมกำหนดวันชำระเงินค่ะ
อ๋อพอดีเลยค่ะ ช่วงนี้เรามีการทำระบบแจ้งเตือนลูกหนี้นะคะ ชื่อระบบแจ้งเตือนลูกหนี้เจ้าขุนทองเนาะ ตอนนี้ทุกคนเล่นไลน์อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนทุกคนเข้ากลุ่มนะคะ ทั้ง3ท่านเลยเนาะ
จะพาสู่อนาคต
นวัตกรรมนี้จะแจ้งเตือนลูกหนี้ก่อนครบกำหนดชำระจริง 2 วันค่ะ เมื่อเราอยู่ในกลุ่มไลน์ครบแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเพิ่มเพื่อนเจ้าขุนทองเข้ามาในกลุ่ม ตอนนี้ขุนทองก็ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเราแล้วนะคะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการสร้างบิลค่ะ ก่อนอื่นเราพิมพ์คำว่าขุนทองเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นก็เลือกที่เมนูสร้างบิล ในหน้านี้จะมีเมนูให้เลือกมากมาย ให้เราไปเลือกเมนูกำหนดเอง จากนั้นให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยเริ่มจากการใส่รูป กรอกชื่อบิล ใส่วันที่เรียกเก็บ ใส่ระยะเวลาเตือน ระยะเวลาเก็บ แล้วก็ระยะเวลาสิ้นสุดค่ะ ในหน้านี้จะมีสมาชิกผู้กู้ทั้งผู้กู้หลักและผู้กู้ร่วม ซึ่งในการเรียกเก็บเงินเราจะคลิกเฉพาะผู้กู้หลัก ต่อไปให้ใส่รายละเอียดยอดชำระของแต่ละงวด ซึ่งตามตัวอย่าง ของกลุ่มนี้ชำระ 700 บาทค่ะ จากนั้นบิลก็จะแจ้งไปในไลน์กลุ่มทุกคนเห็นกันหรือยังคะ เมื่อไปชำระที่ธนาคารแล้วให้มาคลิกตรงเมนูจ่ายเงิน จากนั้นให้ไปคลิกที่เมนูฉันจ่ายด้วยเงินสดแล้ว ให้ยืนยันการจ่ายเงินพร้อมแนบสลิป โดยส่งสลิปเข้ามาในกลุ่มไลน์ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบในระบบซาร่า เพื่อเป็นการยืนยันยอดที่ผู้กู้ชำระเข้ามา เมื่อยอดชำระครบถ้วนถูกต้องแล้ว เจ้าหน้าที่จะไปกดตรวจสอบในเจ้าขุนทองอีกครั้งหนึ่ง และยืนยันการจ่ายเงินของลูกหนี้ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วค่ะ ดีไหมคะระบบนี้ถ้ามีอย่างนี้
แบบนี้ก็ดีนะคะ เป็นการเอานวัตกรรมมาสร้างประโยชน์อะค่ะ พวกเราก็จะได้ชำระค่างวดตรงเวลาด้วยค่ะ
ค่ะ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ
ไม่มีแล้วค่ะ งั้นขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อุ๊ย เจ้าขุนทองแจ้งเตือนแล้ว ใกล้ถึงเวลาชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วนะเนี่ย บุ๊กปะเราไปธนาคารกัน ไปใช้หนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกันปะ ตั้งแต่มีเจ้าขุนทองคอยแจ้งเตือนเนี่ย ป้าก็ไม่เคยลืมจ่ายเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเลยค่ะ ดีจริงๆเลยค่ะ